สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Driving empire นะครับ ก็มันมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็คือนี่เลยครับข้างหลังผมนะครับ NASCAR นะครับ นี่ NASCAR คือมันเป็นกิจกรรมแข่งรถใหม่นะครับ นี่ครับเขาเขาก็จะแจกฟรีนะรถรถพวกเนี้ยสามคันหมดสามคันนะครับ หรือว่าเราจะซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ถ้วยนะครับ ถ้วยในการซื้อห้าร้อยนะครับห้าร้อยถ้วยถึงจะซื้อคันนี้ได้นะครับ ซื้อคันพวกนี้ได้นะครับ นี่ แต่ผมได้มาแล้วคันหนึ่งนะครับ คือเขาแจกในสนามนะ ถ้าใครอยากได้ก็รีบรีบเข้ามาเล่นเลยนะครับ แบบ Driving empire นะครับ ผมสปอนรถก่อน นี่นะครับ คันนี้นะครับ ที่ครั้งที่แล้วที่ผมแข่งกับคุณอาโตโนมิโนไว้นะครับ นี่นะครับ ผมเลือกเป็นรุ่น Chevrolet นะครับ นี่ Chevrolet เดี๋ยวผมออกก่อน นี่ ผมรีวิวกลางถนนเลย <laughs> โอเค นี่นะครับ นี่เป็นรถแข่งนะครับ NASCAR นะ รถแข่งในสนามเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบคันเขาก็จะเป็นอย่างประมาณนี้ นี่รอบคันเขา เปิดประตูไม่ได้นะครับ เป็นรถแข่งนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ คือถ้าเอาไปแข่งในสนามก็จะชนกันได้นะครับ ชนกันแบบเละเลย ก็ไม่เละขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมนะครับ ถ้าถ้าเรื่องจริงอะเละ <laughs> เละแน่นอน แบบกระจุยเลยนะครับ นี่นะครับ รถแข่ง เฮ้ย เพื่อนเขาก็มีเหมือนกันนะนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับความเร็วเขาก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้คนโอ้ยคว่ำเลย เมื่อกี้คนจะตามผมมาทำไมก็ไม่รู้ แฟนคลับหรือเปล่า <laughs> ผมกำลังรีวิวรถอยู่เลย เดี๋ยวผมหาที่รีวิวดีๆกัน ไกลๆจากผู้คนหน่อย ไปที่เดิมแล้วแล้วกัน โอเคผมรีวิวตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ คันนี้ คันนี้ผมก็แต่งเต็มนะครับ ล้อ ล้อผมก็แต่งเป็นล้อรถแข่งนะครับ แต่งเต็มหมดแล้วนะ เบอร์แปดแปดนะ นี่ เป็นรุ่น Chevrolet นะครับ นี่ คอมโมโล Chevrolet นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูภายในนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ภายในก็จะเป็นแบบแนวรถแข่งเลยนะ เบาะเดี่ยวนะ ไม่ได้มี ไม่ได้เบาะคู่เหมือนรถแต่ก่อนนะครับ เอ้ย ไม่ได้เหมือนรถสมัยใหม่นะครับ ดูดิแบบเป็นโครงอย่างนี้แหละ โครงรถแข่งอย่างนี้แหละ แบบมี safe safe ทุกอย่างนะครับ นี่เบาะก็เป็นเบาะรถแข่งนะครับ โอ้ยผมไปโดนคันเร่งนะครับ <laughs> นะครับ ภายในเขา safety เยอะเลยสไตล์รถแข่งเลย นี่พวงมาลัยก็เป็นอย่างนี้นะครับ เรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลปะเดี๋ยวดูอันนี้ใช้ได้ปะอ๋อ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ถ้า ถ้าขับภายในก็ประมาณนี้ อู้เบรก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  มองไม่ถนัดเลย ผมลองแฟตภายในให้ดู อู้ยรถคว่ำรถคว่ำ รถคว่ำเลย ประมาณนี้นะครับ ภายในเขา คันนี้เปิดไฟหน้าไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นรถแข่งนะครับ รถแข่ง รถแข่งรุ่นเก่า อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองแข่งดูแล้วกัน ลองแข่งให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวว่าไปที่สนามแข่งกัน เอ็ดคาร์ เออ การแข่งขัน นี่ไงเลโตน่า โอเคไปเลย มา ครับ รอโหลดแป๊บนึงนะครับ มาที่นี่ยังแหลกอ่ะ <laughs> รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ พอดีผมเล่นในมือถือไม่ได้เล่นในคอมนะครับ ผมเคยแข่งให้ท่านผู้ชมดูแล้วล่ะ เออ แต่วันนี้เดี๋ยวผมแข่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอผู้เล่นก่อน มีใครอยากแข่งบ้าง โอเคมาแล้วนะครับ
Driving Empire on Roblox. Welcome to Daytona five
โอเคมาแล้วมาแล้ว เอ้า ไม่แข่งอ่ะ
Start your engine.
ไปไหนอ่ะ มัวไปดีกว่า <laughs>
Check out the garage and all of your favorite
ไปบ้านเราดีกว่า
Driving
นี่เคลื่อนย้ายมาเลยนะครับ บ้านผมก็เป็นอย่างนี้นะ บ้านในเกมนะครับ กระตุกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ คนเล่นเยอะนะ ไอ้แบบเนี้ย เลยมันมันก็เลยกระตุกอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมรีวิวอีกคันหนึ่งแล้วกัน เอออยากให้ผมรีวิวรุ่นอะไรดี อ๋อ นี่นี่นี่ นี่ดีกว่า สองพันสิบเอ็ด Nissan GTR นะครับ นี่ อาร์ สามห้า คันนี้ผมก็แต่งมานะครับ นี่ ว้าว เสียงเพราะอะไรใช่ไหมครับ นี่นี่ผมรีวิวหน้าบ้าน โอ้โห แบบหน่วงมากอะ ประมาณนี้นะครับ ความเร็วของเจ้าคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณสามร้อย ติดบูทด้วยนะ อ๋อ ประมาณสี่ร้อยนะครับ อุ้ย ขึ้น อ๋อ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  Nissan GTR อาร์ สามห้า นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ รีวิวมันตรงนี้แหละ มันแหลกเกิน นี่นะครับ รอบคันผมก็แต่งมานะครับ แต่ง แต่งเต็มเลยนะครับ นี่ แต่งบอดี้ด้านข้างเลยนะครับ อุ้ย เอา เข้ามาข้างในเฉยเลยว่ะ นี่นะครับ ป้ายทะเบียนก็แต่งนะครับ ท่อก็แต่งนะครับ เป็นไทเทนะครับ ล้อก็แต่งนะครับ เป็นสีดำนะครับคันนี้ ไฟหน้าก็ปิดไว้นะครับ เปิดไฟหน้าเปิดไม่ได้นั่นน่ะ ดูห้องเครื่องเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องเขา ก็แต่งประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ประตูนี่ก็เปิดได้ ก่อน ฝาหลังเป็นไงบ้าง ดูดิ อ๋อ นี่เป็นที่ใส่ของนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ของ โอเค ผมให้ฟังเสียงสตาร์ทเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์เขาประมาณนี้นะครับ เสียงท่อไอเสีย รอบเดินเบาเขานะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ นี่ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เรือนไมล์ยังเป็นเข็ม เป็นเรือนไมล์เข็มอยู่นะครับ เรือนไมล์เก่า นี่ข้างบนก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ เบาะก็เบาะรถ รถแข่งนะ นี่ประตูก็เป็น นี่ครับ เยอะเลย พวงมาลัยก็สลักชื่อไว้ก็พวงมาลัยตรงกลางพวงมาลัยก็สลักชื่อ จี ที อาร์ ไว้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมให้ดูไปแล้วเนี่ย ให้ดูความเร็ว <laughs> ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถ้าใครอยากดูอีก ความเร็วก็กลับไปดูได้ เอา มาตรงนี้ทีไรแหลกทุกที โอเคครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> เบคอนมึงมาทำอะไรเนี่ย <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บายจ้า จบแบบว่ากับเบคอนนะครับ <laughs> เบคอน <laughs> เบคอนอยากขึ้นรถ <laughs> ดูมันจะลักรถผมแล้ว <laughs> บายครับ บ๊ายบายนะครับ จบกับเบคอน เพื่อน